มาเด้อกินข้าวครับพี่น้อง อยู่นากินข้าวป่าครับพี่น้องครับ ข้าว อันนี้เอาใบตองมา อันนี้ใบตองห่อหมกปลามาครับ หมกปลา หมกปลาน้อยครับผม ปลาหน้าใหม่ครับ มาเด้อครับ กินนำข้าวนำกันครับพี่น้องครับผม แซ่บเลยครับพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮาครับ อาหารอีสานบ้านเฮาครับผม ใส่บักพริกหนุ่ม เอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลบ่พี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อ ห่อใบตองหอมๆ ครับพี่น้องครับ หากินยากครับพี่น้อง หมายถึงว่าในเมืองหากินยากครับ แบบนี้ครับผม หายากครับ แบบนี้บ่ค่อยมีดอก มีแต่บ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย นี่ใส่ถุงห่อถุงมากินข้าวครับพี่น้องนี่ กินง่ายๆ บ้านเฮาครับพี่น้อง ครับ ข้าวครับผม แจ้งบ่พี่น้องเอ้ย มันมืดนะครับ มืดแฮงบ่พี่น้อง นี่ โอเค กินกับข้าวครับผม ข้าวเปล่าเฮานี่ละ ข้าวสวยเฮานี่ นี่ครับผม ผักขาวครับผม ผักขาวปลาซิว ใส่พริก ใส่เกลือ ใส่ผักอีตู่ไทย ผักอีตู่นี่จะใส่ครับ ต้องใส่ขี้ใส่หยังนะพี่น้องนี่ ผักขาวครับ บ่มีช้อนครับพี่น้อง กินมือนี่ละบ้านเฮา ใส่หน่อยกินแต่มือนะ ผู้เฒ่าพากินแบบนี้แหละครับ อยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับพี่น้อง น้ำใหม่ครับผม น้ำหลายครับ หมกใบตองมันหอมครับผม หมกอันนั้นมันหอมดีครับ บักพริกนี่เผ็ดขนาดเลยครับพี่น้องนี่ บักพริกนี่ ต้องใส่ขี้ให้มันกินครับผม บางคนก็มักกินแบบหมกปลา ขมๆ ขี้ขมๆ อำลำอำลำ เพราะว่าแบบนี้ก็ดีครับ กินขมหลายละ ขม กินได้หรอก ลมเย็นดีมันนี่ครับ ของชมอยู่บนธรรมชาตินำ ขาวดำครับ แม่นก็ครับ น้ำขึ้นหลายแล้วครับพี่น้อง เสียงเฮลิคอปเตอร์ครับผม ครับผมปลาซิว กินกับข้าวเหนียวนี่ก็แซ่บกันครับข้าวเหนียวนี่ปั่นข้าวเหนียวจ้ำแซ่บมาก กินง่ายๆครับพี่น้องเอ้ย อยู่ คนเดียวอยู่บ้านอยู่ไฮ่นา อาจจะกินขอดมันก็บ่แม่นข้าวป่า ปลาซิวหน่อย ปลาขาวหน่อย เฮ็ดง่ายๆครับผมหมกกินง่ายๆมีเต้าแล้วก็ เอือบแค่นั้นเองใส่เกลือใส่เครื่องใส่ บักพริกห้อยหน้าบักพริกเม็ดบักพริกดิบๆบักพริกอ่อน แล้วก็ใส่ใบมะขาม แล้วก็ใส่ ใบตูดี ใส่เครื่องลงไปแล้วก็หั่นขิงไข่ใส่นิดหน่อย แค่นี้เองครับหอมแล้ว กินเหมือนบ้านเฮา เอาเข้ากันบ้าน ผมน้อยๆครับ เอิ้นว่า อยู่นากินข้าวป่า ห่องด้วย ใบยอก็ได้นะครับ ห่องใบยอนำชั้นหนึ่ง ใบยอก็เป็นสมุนไพรอย่างดีกัน ใบยอหน่อย ครับผมผักอีตู่ อันนี้พริก อันนี้อยู่ข้างหลังอันนี้อยู่ข้างหน้าครับผมพริกออกนี่ครับ กินทั้งหัวเลยครับ กินทั้งตัวเลย ครับนี่ ใส่ผักขะแยงกันดีครับเดี๋ยวจะค้นผักครับ แม่กาครับ ผักขะแยงก็หลายอยู่นะ พริกนี่เผ็ด เผ็ดคักเลย โอ้เผ็ดพี่น้องเนี่ย เจอพริกครึ่งหนึ่งครับขัง ยำน้องมันอู้ยกัดกัน โคมคักนี่ ฝนตกดีครับน้ำขึ้น ฝนตกติดต่อกัน2 มื้อแล้วตกแห้งน้ำ ตกร่องขึ้นครับ น้ำก็เริ่มไหลมา มีปลาขาวหน่อย ป่นน้ำ ปลาขาวไทย ปลาลูกคอก็มี ลูกคอหน่อย แล้วมีปลารดหน่อยปลาดุกหน่อยน้ำแห้งดีครับ มันจะมกวงต้อนเลยมกปลาไม่รู้แบบ ปลาขาพองก็มี มาสิเน้นไปซิวหน่อย ปลาซิวตัวใหญ่อยู่ ผมอำลำเลยครับเนี่ย ขนาดใส่เกียร์ออกแล้ว กินเบิดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย มานี่ ปลาเข็งหน่อยครับ บ่ค่อยมีปานใด เขากำลังแตกกอครับ ครับผมพี่น้องเอามาฝากพี่น้องเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ